ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ได้ยินข่าวว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ ตั้งอยู่ในปั๊ม นะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ เห็นว่ามีลูกค้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเยอะเหมือนกัน และมีทีมงานมาบอกว่า มีร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ให้ลองเอาถั่วงอกไปนำเสนอดู นะครับ เมื่อเราได้ยินอย่างนั้นนะครับ เราก็เตรียมถั่วงอกเตรียมบรรจุ ใส่ในถุง นะครับกำลังเตรียมตัวที่จะออกไปร้าน นะครับกำลังที่จะออกไปเอาถั่วงอกไปเสนอ นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะรับประจำไหม จะรับถั่วงอกเราไหมหรือว่า มีคนส่งประจำอยู่แล้ว หรือว่ามีร้านส่งประจำอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เราก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วย นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เราอย่าไปหวัง 100% นะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง
ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ ดูถั่วงอกในสต็อกเรา นะครับ ดูถั่วงอกในสต็อกเราก่อนนะครับ ที่จะเอาไป ให้ร้านทดลองใช้ นะครับ ว่าเพียงพอ ต่อการที่จะเอาไปส่งร้านประจำ แล้วก็เพียงพอต่อการที่จะใส่ถุงเป็นตัวอย่าง เพื่อที่จะไปเสนอ ร้าน นะครับ นี่เราก็เตรียมใส่ถุงอันนี้ชั่งแค่5 ขีดถึง 6 ขีดนะครับเพราะมันจะเหลือจากของที่ส่งร้านประจำนะครับ แต่ก็คุณภาพอะไรก็ยังสดใหม่กรอบอยู่ นะครับ เมื่อเราบรรจุถุงเสร็จแล้ว นะครับ บรรจุถุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เขียนเบอร์โทรไว้ที่ข้างถุง นะครับ แต่ปกติที่ฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยจะมีสติกเกอร์นะครับ ติดผลิตภัณฑ์สำหรับติดที่ถุงนะครับ แต่คราวนี้ตอนนี้สติกเกอร์หมดนะครับ สั่งไม่ทัน นะครับ สั่งปริ้นไม่ทันก็เลยเขียนแบบ ติดที่ถุงไปเลย แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย นะครับ พอเขียนเบอร์โทรบรรจุถุงเสร็จแล้ว เขียนเบอร์โทรข้างถุงแล้ว นะครับ แล้วก็เตรียม นะครับ เตรียมอุปกรณ์ไม่ใช่เตรียมอุปกรณ์ เตรียมผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ คือถั่วงอกนี่แหละ นะครับ เตรียมที่จะไป ให้ร้านทดลองใช้ นะครับ ให้ร้านทดลองใช้ นะครับ จริงๆแล้วตั้งใจจะไปมอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะครับ เอาใส่มอเตอร์ไซค์ไว้แล้ว นะครับ ใส่มอเตอร์ไซค์แล้ว แต่ดูน้ำมัน อ้าว ไม่มีน้ำมันนะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่มีน้ำมัน มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ส่งถั่วงอกทุกวันเนี่ย ไม่มีน้ำมัน ก็เลยเปลี่ยนมา ขับรถไปแทน นะครับเปลี่ยนเป็นขับรถไปแทน นะครับแต่ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะครับจากฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่ประมาณ4โล นะครับประมาณแค่4โล นะครับ ขับไปประมาณ5 นาที นะครับนี่คือเส้นทางชนบทนะครับทางหลวงชนบทของหมู่บ้านนะครับ ทางหลวงทางเส้นทางที่เราใช้วิ่งอยู่ ทุกวันทุกวันนะครับจะผ่านโรงเรียนบ้านคลองยาง นะครับวิ่งออกทาง หลังเขื่อน นะครับเดี๋ยวจะมีเส้นทางที่สวยๆนี่คือเส้นทางหลังเขื่อนสวยๆนะครับ เส้นทางนี้จะผ่าน สวนปาล์ม นะครับผ่านสวนปาล์มช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีชาวบ้านหรือนักเรียนเนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายเส้นนี้ตลอด นะครับช่วงเย็นๆรถจะไม่ค่อยมากแล้วก็เส้นทางจะดี นะครับเส้นทางนี้จะขับผ่านสวนปาล์มบ่อกุ้งนะฮะ บ่อกุ้ง นะครับแล้วจะผ่าน ป่าชายเลน นะครับจะมีป่าชายเลนเนี่ยนะฮะจะมีป่าชายเลนอยู่สองฝั่งเลยทั้งด้านซ้ายด้านขวา นะครับ เกาะลันตานะครับกระบี่นี่ป่าชายเลนเยอะนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามด้วยเกาะลันตานะครับถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวเรียนเชิญเลย นะครับช่วงนี้เป็นหน้าโลด้วยหน้าไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าคนไทยมาเที่ยวเนี่ยก็จะสะดวกสบาย นะครับไม่ต้องไปแย่งที่พักจากฝรั่ง นะฮะจากนักท่องเที่ยวนะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ลัดนะครับเส้นทางลัดหรือเส้นทางเลาะหลังเขื่อน ไปออกถนนหลักถนนเส้นหลัก นะครับถนนเพชรเกษม นะครับเลี้ยวซ้ายจะลงไปเกาะลันตาเลี้ยวขวาจะขึ้นไปทาง อำเภอเมือง นะครับ นี่คือเส้นทางช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีลิงนะครับลิงออกมาค่อนข้างจะเยอะนะลิงจะออกมาเนี่ยจะอยู่บนขอบสะพานเนี่ยพาลูกๆหลานๆออกมานั่งกันเต็มเลยนะครับมาเหมือนมารออาหาร นะครับคนใจดีก็ผ่านๆไปก็จะโยนแตงโมโยนกล้วยไว้ให้มันกินบ้างนะครับมันเลยติดนิสัยนะครับออกมานั่งรออาหาร นะครับนี่คือเส้นทาง นะครับเส้นทางที่เราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยว นะวิดีโอนี้ถ่ายก็คือไม่ได้ตัดต่อแล้วก็ไม่ได้เร่ง speed เลยนะครับก็คือถ่ายยาวไปเลย นะครับไม่ต้องมาเร่ง speed อยู่ก็ถ้าใครดูแล้วขัดใจก็ขอโทษด้วยนะครับอันนี้คือถั่วงอกนี่คือพระเอกของเรา นะครับใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเตรียมตัวที่จะไป นำเสนอ หรือไปฝากให้ร้านทดลองใช้ดูเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าร้านเขาจะ สั่งหรือไม่สั่งหรือว่ายังไงนี่คือเขื่อน นะครับอันนี้คือบริเวณเขื่อนนะที่เอาน้ำเนี่ยไปผลิตน้ำประปาใช้ในหมู่บ้าน นะครับ นี่คือเขื่อน บริเวณเขื่อน นะครับ เส้นทาง นะครับ อันนี้ก็จะ เส้นทางก็จะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ ก็ดูตามป้ายเลยนี่คือกำลังจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ โอเคครับถึงแล้ว ถึงร้านที่เราจะเอาถั่วงอกมาให้ทดลองใช้แล้วนะครับ ร้านตั้งอยู่ในปั๊มนะครับเพิ่งเปิดใหม่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว นะฮะเราก็ไม่เคยมากินเหมือนกัน เราก็เพิ่งรู้ นะครับ ก็เลยลองแวะเข้ามา คุย นะครับ แวะเข้ามาคุยหน่อย เราก็จอดรถนะครับ จอดรถเรียบร้อย ก็เห็นเจ้าของร้านแล้วนะครับ เดินอยู่ข้างในกำลังจัดร้าน วุ่นๆอยู่ เราก็เอ๊ะจะเข้าไปดีไหมเพราะเขากำลังวุ่นๆอยู่แต่ไหนๆมาถึงแล้วนะครับไหนๆมาถึงแล้วก็แต่ก็เกรงใจเจ้าของร้านนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับการ จะได้ลูกค้ามาคือเราต้องหน้าด้านเข้าไปหา นะครับเราก็เดินเข้าไปคุย นะครับ ถือผลิตภัณฑ์ถือถั่วงอกเดินเข้าไปอย่างมั่นใจ นะครับ ไปคุยกับน้องเขา ก็ คุยนะครับ ได้ใจความว่านะครับ ได้ใจความว่า น้องเขาเนี่ยก็คือเห็นถั่วเราแล้วเนี่ยก็ชอบนะครับ ถั่วของเราเห็นแล้วก็ชอบนะทั้งที่ยังไม่ได้ใช้เลย เราถือไปให้ดูน้องก็ชอบ แต่ว่านะครับน้องเขาบอกว่าน้องเขามี คนส่งประจำแล้ว นะครับพอน้องเขาบอกว่ามีคนส่งประจำแล้วเนี่ย เราก็ ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้มีคนส่งประจำแล้วเราก็เอาถั่วของเราเนี่ยที่เราถือไปให้เนี่ยก็คือถั่วงอกของเราเนี่ยก็คือเนี่ยผมถือมาแล้วเนี่ยก็คืออยากให้ทดลองใช้ นะครับทดลองใช้ถึงแม้มีคนส่งประจำแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคนส่งประจำไม่ได้มาส่ง หรือว่าเหตุฉุกเฉินวันไหนเนี่ยที่คนส่งประจำมาส่งไม่ได้เนี่ยก็โทรหาเราได้เลย ตามเบอร์ที่จดไว้ให้ ที่ถุงเนี่ยโทรหาได้เลยนะครับ ยินดีที่จะมาส่ง นะครับโลละ20 บาท นะครับ แล้วก็มาส่งฟรี นะครับถ้าเกิดว่าขาประจำเนี่ยมาส่งไม่ได้เนี่ยเราก็ยินดีที่จะมาส่ง ก็คุยกับน้องเขาน้องเขาก็โอเคนะครับ แล้วก็ขอบคุณกันไปแล้วเราก็กลับครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่มาติดตามชมฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับ มาเสนอมาแชร์วิธีการ นะครับ ขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ